สมพงษ์แนวกลางขับรถส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่งมานานกว่าเจ็ดปีแล้วซึ่งทุกๆครั้งที่ต้องออกไปส่งของสมพงษ์จะมีลูกน้องออกไปช่วยอีกหนึ่งคน
รถเครนคันนี้จะขับตลอดเลยครับเหตุการณ์วันนั้นคือทางบริษัทเนี่ยให้เราไปส่งสินค้าที่อำเภอเสริงสางนะครับ
สวัสดีครับนายช่าง
อ้าวสวัสดีครับมีอะไรครับ
ของที่สั่งมาแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยว
ให้ลงที่ไหนครับ
เดี๋ยวเอาไปลงตรงโน้นสักสามชิ้นนะครับ
ตรงนู้นสามชิ้นครับ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวไปลงข้างตรงโน้นเราจะมีนายช่างรออยู่ทั้งหมดเลย
โอเคได้ครับ ยังไงเดี๋ยว ผมเอาลงตรงจุดนี้ก่อนดีกว่านะ
ได้ได้ครับ
โอเค
ลูกค้าให้เราลงตรงนี้สามชิ้นนะลงตรงนี้สองชิ้นนะคือ เพื่อที่จะใกล้ช่างที่จะขึ้นหลังคานะครับ เราก็โอเคตามใจช่าง เวลาลงของต้องใช้เครนยกลงเพราะว่าของชิ้นหนึ่งหนักตันกว่า
อุปกรณ์ในงานก่อสร้างที่สมพงษ์นำไปส่งนั้นมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งตันจึงจำเป็นต้องใช้เครนในการเคลื่อนย้ายซึ่งสมพงษ์ก็จะรับหน้าที่บังคับเครนด้วยตัวเองเพราะเป็นงานที่ต้องใช้ความระมัดระวังเพื่อไม่ให้ของที่นำมาส่งได้รับความเสียหาย
ก็เลยลงแล้วจุดหนึ่งแล้วขยับมาจุดที่สอง
นายช่างครับนายช่าง ผมเอาของมาลงครับ จะให้เอาลงตรงไหนครับ
คนเอาของลงตรงนู้นเลยนะ
ให้ผมมาลงตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน
โอเค ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลงให้เลย ต่อ ถ้าเราเอาของลง เครนมันจะโดนสายไฟป่าวะ เพราะว่าไม่น่าจะโดนนะเว้ย
ไม่เป็นไรมองดูแล้วไม่เป็นไรถ้าเราไม่ถูกสายไฟเนี่ยแต่ผมกลัวที่สุดคือสายไฟคือกลัวโดนแต่ว่าผมระวังแล้วว่าจะไม่โดน
นะต่อโอเคป่ะ
สมพงษ์รู้ดีว่าจุดที่จะลงของจุดนี้มีสายไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านอยู่แต่เพราะไม่อยากขัดใจลูกค้าเขาจึงทำได้เพียงเพิ่มความระมัดระวังและบังคับเครนไม่ให้ไปถูกเข้ากับสายไฟ
ไปเรื่อยไปเรื่อย ช้าช้าช้าไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อย
เครนของเราเนี่ยตั้งฉากไปใกล้กับสายไฟสายสายเปลือยที่มัน ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
ไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย ช้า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 ไปเรื่อยไปเรื่อยช้าช้าช้าไปเรื่อย
ด้วยความเชี่ยวชาญของสมพงษ์ทำให้เขาบังคับเครนได้โดยไม่ถูกสายไฟ แต่เมื่อเครนเคลื่อนเข้าไปใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เฮ้ยไอต่อ ไอต่อ
พอเข้าใกล้เหลืออยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งไฟลงเลยครับพอไฟลงจุ๊บก็ ร่วงตุ๊บ ลูกน้องผมก็ติดไม่มีคำพูดเลยครับ ติดแล้วก็แข็งแล้วก็ควันขึ้นนะครับ
เฮ้ยไอต่อ
เฮ้ยไอ้ต่อ ไอ้ต่อ มึงเป็นไรไอ้ต่อเฮ้ยไฟดูดดีวะไอ้ต่อ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยคนโดนไฟดูดครับช่วยด้วยครับ เป็นไรอะน้องเฮ้ยใครใกล้ๆช่วยหน่อยเร็วเพื่อผมโดนไฟดูดช่วยหน่อยครับพี่ ช่วยหน่อยครับ
ช่างเขาก็อยู่บริเวณนั้นแต่เขาไม่คือเขาไม่กล้าเข้ามานะครับเขาก็วิ่งวนรถเหมือนกันว่าจะช่วยยังไง
เพื่อผมโดนไฟดูดช่วยหน่อยครับพี่ ช่วยหน่อยครับ เฮ้ยเร็ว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 ใครอยู่ใกล้ๆช่วยหน่อยเร็ว
ดูสีหน้าเขาแล้วเขาตายแน่ครับถ้าผมไม่เข้าไปช่วยแล้วก็ผมก็วิ่งหาทางช่วยคือจะช่วยยังไงใจจะไปปิดสวิตช์รถนะครับ
เฮ้ยเร็ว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 ใครอยู่ใกล้ๆช่วยหน่อยเร็วน้องลงไปดูเร็ว เฮ้ยเร็วเร็วไปดูแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเร็วดิ
แต่พอมือขวาผมไปจับประตู จับปุ๊บก็ติดเลยครับ
อะไรกัน เร็วไฟดูดไฟดูดเฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรมาเคลียร์หน่อยเร็ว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 เอาอะไรมาเคลียร์หน่อยเร็ว
ตอนที่ติดอยู่คือจะดึงตัวเองออกก่อนนะครับไฟมันวิ่งเข้ามาในตัวแล้วมัน มันปวดร้อน วิ่งขึ้นหน้าอกนะแต่มันออกไม่ได้เลยมันติดดิ้นก็ดิ้นไม่ออกนะครับ
เร็วสองคนเลยเร็วเร็วมาช่วยหน่อยเร็วเร็ว
เพื่อนติดอยู่ประมาณห้านาที ของผมติดอยู่ประมาณสามวินาทีครับผมแต่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเดี๋ยวเราก็ไปเลยนะครับไฟก็ตัดเลยพอตัดปุ๊บก็ร่วงทั้งสองคนเลย
จู่ๆกระแสไฟฟ้าก็ตัดโดยอัตโนมัติทำให้สมพงษ์และลูกน้องหลุดกระเด็นออกจากตัวรถและหมดสติไป ในเวลานี้ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ต่างอะไรกับคนที่ถูกไฟไหม้มา นายช่างและผู้ที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
จากนั้นมาก็ไม่รู้เลยครับมารู้อีกทีตอน กลางทางที่เขาเอาเราใส่รถมาส่งกับโรงพยาบาลเรามองตัวเองก็คาดว่าไม่รอดเพราะว่าใจของเราก็ริบหรี่ริบหรี่ ก็เพื่อนคนนึงก็รู้สึกตัวเหมือนกัน แล้วก็กอดมือกันไว้ว่า ไม่ไหวแล้วคุยกันไม่ไหวแล้ว
ถึงแม้สมพงษ์สามารถรอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แต่เขาก็ต้องสูญเสียแขนและขาทั้งสองข้างซึ่งหากในวันนั้นหมอไม่ลงมือตัดอวัยวะส่วนที่เป็นแผลและมีรอยไหม้ออกนั่นอาจจะทำให้สมพงษ์ไม่มีชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้
ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เราอยากจะเดินได้แล้วก็กลับไปทำงาน
ครอบครัวของสมพงษ์ได้รับความเดือดร้อนทันทีหลังจากที่ผู้เป็นเสาหลักต้องตกอยู่ในสภาพพิการไม่สามารถออกไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้อีกมีเพียงเงินจำนวนหนึ่งจากบริษัทที่สมพงษ์ทำงานมอบให้เพื่อประทังชีวิตขณะที่ผู้เป็นภรรยาก็จำต้องลาออกจากงานประจำกลับมาอยู่บ้าน จึงทำให้ตอนนี้ครอบครัวของเขาไม่มีรายได้พอที่จะนำมาเป็นค่ายาและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นตามมา สิ่งที่สมพงษ์ต้องการในเวลานี้มีเพียงขาเทียมเพื่อที่เขาจะสามารถออกไปทำงานได้เช่นเดิมหากคุณผู้ชมสนใจช่วยเหลือสามารถบริจาคได้ตามชื่อและหมายเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่นี้ครับ
เป็นขนาดนี้แล้วถ้าเราไม่เข้มแข็งเราท้อเราก็ ชีวิตก็ไปไม่รอดค่ะ อย่างน้อยเขายังมีเขาเคียงข้างเรา ได้พูดได้คุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ